นายกเศรษฐาทวีสินยังคงเดินหน้าพบปะหารือกับภาคเอกชนรายใหญ่ของจีนอย่างต่อเนื่องเป็นวันที่ 3 นะครับ เริ่มกันที่ Eve Energy บริษัทผู้พัฒนาผลิตและจำหน่ายแบตเตอรี่ที่ใหญ่ติดอันดับ 1 ใน 10 ของโลก ที่ย้ำนะครับว่าสนใจจะมาลงทุนในไทยภายในปีนี้แน่นอน หลังจากนั้นครับนายกรัฐมนตรีได้พบหารือกับผู้บริหารของบริษัทหัวเว่ยผู้นำด้านเทคโนโลยีระดับโลกที่ยินดีที่จะร่วมมือกับไทยครับในการพัฒนาระบบดิจิทัลและจะสนับสนุนให้ไทยเป็นฮับด้าน AI ด้วย ต่อด้วยเข้าหารือกับผู้บริหารบริษัท GDS ซึ่งเป็นบริษัทที่ให้บริการฐานข้อมูลคุณภาพสูงสำหรับกิจการ Data Center ในจีน โดย GDS สนใจที่จะมาลงทุนในไทย เพราะไทยเรามีไฟฟ้าที่เพียงพอในราคาที่แข่งขันได้ และมีการส่งเสริมเรื่องพลังงานสะอาดด้วย ปิดท้ายนายกรัฐมนตรีได้พบหารือกับผู้บริหารของ Tencent ซึ่งเป็นบริษัทผู้บริการอินเทอร์เน็ตรายใหญ่ของประเทศจีน โดยได้มีการหารือเพื่อส่งเสริมความร่วมมือในอนาคต นี่แหละครับ การเดินทางมาประเทศจีนของนายกเศรษฐาทวีสินที่มุ่งมั่นในการเชิญชวนภาคเอกชนรายใหญ่ๆของจีนนะครับให้มาลงทุนในประเทศไทยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและเพื่อเกิดการจ้างงานสร้างรายได้ให้กับคนไทยครับ